สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ ด้วยบารมี ขององค์ท้าวเวสสุวรรณครับ วันนี้มาพบท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาครับ คือรุ่นรวยชนะโชค100 ปีครับ รุ่นนี้มีเกจิ อาจารย์มากมายร่วมปลุกเสกครับ หลวงพ่อช้างวัดฉุกกระเชอหลวงปู่บุญมา หลวงพ่อพัดบุญยกาโม โอ้โห เยอะแยะมากมายน่าสะสมบูชาอย่างยิ่งครับ ตัวกล่องจะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับ เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยชนะโชค100 ปีเป็นรูปทรงเหรียญจำปีครับ สุดคลาสสิกแน่นอนครับ วันนี้เรามีตัวอย่างที่ให้ดูแล้วจะแกะรุ่นเนื้อโชว์เลยนะครับ ตอนนี้รุ่นเนื้อผมเหลือประมาณ5รุ่นนะ ใครอยากแบ่งก็แบ่งที่รุ่นละ200 บาทส่งฟรีไปเลยอยากให้ FC ได้ มีท้าวเวสสุวรรณไว้บูชาคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ อันนี้ผมแกะรุ่นมาในรุ่นแรกเดี๋ยวขอซูมเลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะโชว์สดๆอีกหนึ่งรุ่นอยากรู้ว่าในเนื้ออะไรครับนี่ครับ ที่ผมได้โอ้โหหน้ากาก 3K พื้นน้ำเงินโอ้โหนี่ครับผมได้นี่เป็นเนื้อ ชุบเงินนะครับ เนื้อชุบเงินนี่ผมได้มาเนื้อชุบเงินนะครับ นี่คือเนื้อชุบเงิน อันนี้จะมี ข้างหลังเขียนว่ารุ่นรวยชนะโชค100 ปีนะครับ นี่นะครับ นี่วัดห้วยด้วนเหรียญจำปีโหข้างหน้านี่สวยเลยนะครับเนี่ยครับ ใครอยากจะได้เข้าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นี่ผมยังมีแบ่งอยู่5รุ่นนะสุดท้ายรุ่นละ200นะครับก่อนที่จะแบ่ง FC หมดนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าใครอยากเช่าบูชาวัตถุมงคลกับผมก็ไปที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยครับ ราคาแบ่งปันแน่นอนครับโอ้โหเนี่ยนี่เป็นหน้ากาก 2K นะครับ มา เนื้อทองแดงทอดอนี่ต่อโค้ดอย่างนี้ครับต่อโค้ดภาษาไทยเลยครับว่าเนื้ออะไรแล้วก็เลขโค้ด run number ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันสดๆ1ลุ้นครับ1ลุ้นเอาลุ้นนี้แล้วกันลุ้นตรงกลางลุ้นตรงกลางนี่ครับลายซีนจะเป็นรูปลายนี่ครับลายไทยอย่างนี้นะครับ ลายไทยอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเหรียญจะสวยไหมรูปทรงจำปีเหรียญนี้จะเป็นเนื้ออะไรแกะให้ FC ชมสดๆ1ลุ้นนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะมาดูขอให้ได้เนื้อเด็ดเนื้อเงินยิ่งดีนะครับ <laughs> มาดูกันเป็นเฮ้ยเอาเว้ยโอ้โห เป็นเนื้อทองทองแดงป่ะครับนี่ลงยาขอบขาวนะครับซุ้มขาว โอ้โหเนื้อนวะเลยเอาแล้วไง เป็นเนื้อนวะหมายเลข36ครับ เนื้อนวะโลหะโอ้โหเปิดได้เนื้อนวะเลยครับ นี่เนื้อนวะนะครับโอ้โหเปิดได้เนื้อนวะลงยาซุ้มขาวขอบขาวโอ้โห ที่ผมชอบก็เป็นงานหน้ากากจะสวยดีนะครับ นี่ครับฝากกดติดตามเอ็มสายบุญฝากรับชมมีพระมากมายหลายรุ่นให้ท่านได้รับชมนะครับใครอยากเห็นรุ่นไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยสวัสดีครับ